ก็ขอสวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นป .6/4 เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคาบชดเชยนะคะ เมื่อกี้เราเจอกันในชั่วโมงเรียนปกติเนาะเรามาต่อกันที่ภาษาต่างประเทศนะคะ ที่ใช้ในภาษาไทยของเราก่อนที่ เมื่อกี้นะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนได้ทำแบบ แต่งประโยคนะลงในสมุดนะคะ ตอนนี้คุณครูขึ้นตัวอย่างไว้ให้แล้วนะคะ ตัวอย่างของการแต่งประโยคนะคะ ซึ่งเอาคำภาษาต่างประเทศมาแต่งนะคะ มีอยู่สี่ประโยคใช่ไหมคะนักเรียนก็เปลี่ยนคำแต่ละภาษาเปลี่ยนคำไปนะคะ แล้วก็แต่งประโยคด้วยตัวเองนะคะครูแชร์ให้หน้าจอให้แล้ว นักเรียนดูตัวอย่างได้เลยนะคะคุณครูขอเช็คชื่อก่อนเนาะ ตอนนี้เข้ามาจะมีใครบ้างเอารายงานตัวเป็นเลขที่ให้ครูเลยนะคะ ครูลิศลาเลขที่
26ค่ะ
เดี๋ยวครูเช็คชื่อก่อนครูลิศลาเลขที่26นะคะ ต่อไปรพัสกรเลขที่ รพัสกรอยู่ไหมคะ รพัสกรจะเป็นเลขที่5เนาะ ต่อไปมนัสนันเลขที่ มนัสนัน โอ้หายไปหมดแล้วนี่ประพินพัฒน์เลขที่
25ครับ
ครับ ต่อไปภูมิน
มาครับ
ภูมินทำเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสั่งให้ทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดนิดนึงเนาะลักษิกาเลขที่
30ค่ะ
30นะคะ ต่อไปนะคะ หมดหรือยังนี่โอ้เข้ามาแค่นี้ อีกคนนี่ <laughs> สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้ามานะคะ นักเรียนก็ดูตัวอย่างตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอัดคลิปนะคะ ลงใน YouTube ให้เนาะครูแปะลิงก์ให้นักเรียนก็เข้าไปดูนะคะนักเรียนทำ ไป แต่งประโยค4ข้อแล้วให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดนิดนึง มีแบบฝึกหัดอยู่ใกล้ๆมือไหม แบบฝึกหัดหน้านะคะ ที่หนูจะต้องทำก็คือแบบฝึกหัดหน้า58ค่ะ หน้า58เอาแบบฝึกหัดมาเปิดดูก่อนเนาะ หน้า58นะคะ หน้า58ให้เราหาภาษาต่างประเทศ หาคำภาษาต่างประเทศ ตามที่เขากำหนดมาใส่แค่นั้นเองนะคะ หน้า58
ครับ หน้าที่58กับหน้า59ให้นำภาษาต่างประเทศมาเขียนแค่เฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะแค่นั้นเองไม่ได้แต่งประโยคนะคะ ทำได้อยู่เนาะ
ครับ
ดังนั้น
ได้ครับ
ทำเลยตอนนี้นะคะแล้วตอนเย็นก็อย่าลืมอัดคลิปส่งคุณครูนะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งนะ อัดคลิปการพูดแสดงความรู้58 59นักเรียนสามารถหาคำเพิ่มได้จากในหนังสือเรียนถ้าหาในหนังสือเรียนไม่เจอค้นในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะเลย แค่พิมพ์ภาษาชวาภาษา อังกฤษภาษาจีนลงไปมันจะขึ้นมาเยอะนะหนูก็บอกว่าคำที่ ภาษาจีนที่ไทยยืมมาใช้ ภาษาอังกฤษที่ไทยยืมมาใช้ภาษาชวาที่ไทยยืมมาใช้มีเยอะมาก คุณครูให้งานเพิ่มแค่2หน้านี้นะ58กับ59นะคะ58กับ59ใครมีอะไรจะซักถามคุณครูอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีคุณครูให้เวลาเรียนทำงานเนาะเราเจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะ
ค่ะ